สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสุขศึกษาชั้นป.4 เราจะมาเรียนกันเรื่องการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ เด็กๆเคยไปห้างสรรพสินค้าหรือตลาดไหมคะ เคยไปแน่เลยกูว่าน่าจะเคยไปนะคะ เวลาไปห้างหรือตลาดเด็กๆไปซื้ออะไรกันบ้างคะ ไปซื้อของกินของใช้ใช่ไหมคะ อาจจะซื้อของเล่นด้วยเนาะ แล้วเวลาเราไปซื้อของกินของใช้นะคะ หรือสินค้าเนี่ยเด็กๆมีวิธีการในการเลือกซื้ออาหาร หรือสินค้าเหล่านั้นอย่างไรบ้างคะ ก็มีวิธีการเลือกหลากหลาย ส่วนใหญ่ก็จะเลือกอาหารที่สดสะอาดใช่ไหมปลอดภัยนะคะ ของใช้เราก็ต้องดูวันหมดอายุอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เนาะเยี่ยมมากเลยค่ะ หรือของกินที่บรรจุกล่องบรรจุกระป๋องอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูวันหมดอายุเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ อาหารเหล่านี้ก็มีวิธีการเลือกซื้อแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็มีเนื้อหมูใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเรียนกันเนื้อวัวนะคะ เนื้อไก่เนื้อเป็ด วันนี้เราจะมาเรียนกัน แล้วก็มีกุ้งนะคะ มีปลา ผักต่างๆ ผลไม้ต่างๆนะคะ อาหารแห้ง อาหารกระป๋องนะคะ อย่างแรกเลยเรามาทำความเข้าใจนะคะ ถึงคำว่าอาหารกันก่อน อาหารเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตใช้ในการบริโภคเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งมีหลากหลายเลยใช่ไหมคะ เราเรียนกันมามากมายแล้วเนาะ อาหารหลักห้าหมู่ การเลือกกินอาหารอะไรอย่างนี้เนาะ เรียนมาแล้ว แต่วันนี้เราจะมาดูวิธีการเลือกซื้ออาหารนะคะ และมีอีกตัวหนึ่งที่ป.4 เราต้องเรียนนั่นก็คือผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยคล้ายกับอาหารตรงที่ว่า มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพื่อการดำรงชีวิตของเรานะคะ แต่ผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยใช้ได้ทั้งการอุปโภคและบริโภคก็คือกินได้แล้วก็ใช้ได้ด้วยนะคะ มีความประสงค์ที่จะมีวัตถุประสงค์เพื่อสุขภาพและอนามัยของเรา เครื่องสำอาง ยา วิตามินต่างๆนะคะ อุปกรณ์ ที่เราใช้เพื่อความสะอาดต่างๆในบ้านนะคะ พวกนี้ถือเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพหมดเลย นะคะ มาดูหลักการเลือกซื้ออาหารกัน การเลือกซื้ออาหารนะคะ ก่อนการบริโภคเราต้องเลือกอาหารใช่ไหม มาทำนะคะ มาประกอบอาหารเนาะนะคะ ถ้าเราทำอาหารเองเราควรจะเลือกอาหารที่มีคุณค่า ถูกต้องตามหลักโภชนาการ และคำนึงถึงความสะอาดและคุณภาพของอาหารเป็นสำคัญนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี การเลือกซื้ออาหารสด วันนี้เราจะเน้นไปที่การเลือกซื้ออาหารสดเลยนะ เราจะซื้อยังไงให้ได้ของสดของดี มีคุณภาพและปลอดภัย วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ การเลือกซื้ออาหารสดนะคะ อาหารประเภทนี้ถ้าซื้อมาเก็บไว้นานๆก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะคุณค่าทางอาหารจะลดลงนะคะ อาหารสดมีตั้งแต่เนื้อสัตว์ผักผลไม้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่อะไรอย่างนี้เนาะ มีหลายอย่างเลยนะคะ เราควรซื้อมาแค่พอประมาณ รับประทานในแต่ละวันก็พอแล้วนะคะ ไม่ควรที่จะซื้อเก็บไว้มากๆนะคะ แต่ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเก็บไว้มากๆ ก็ควรจะเลือกอาหารที่สดใหม่ แล้วก็มีวิธีการเก็บรักษาที่ถูกต้องเพื่อให้เก็บได้นานไม่เน่าเสียนะคะ เราจะได้กินอาหารที่สดนะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ อย่างแรกเลยการเลือกซื้ออาหารนะคะ เรามาดูประเภทเนื้อสัตว์ก่อน เนื้อสัตว์อย่างแรกที่ครูอยากให้เด็กๆรู้นะคะ วิธีการเลือกซื้อก็คือเนื้อหมูและเนื้อวัวนะคะสองอย่างนี้เนี่ยคล้ายกันนะคะ วิธีการก็คือเราต้องเลือกเนื้อที่มีสีแดงสด อันนี้สำหรับเนื้อวัวนะคะสำหรับเนื้อหมูอูดอูดนะคะ ก็สีชมพูนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ไม่มีกลิ่นคาวที่แบบคาวมากๆ หรือเหม็นมากๆนะคะ แต่ปกติเนื้อสัตว์ประเภทนี้จะมีกลิ่นคาวอยู่แล้วพอสมควร เพราะเขาเป็นสัตว์ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นเมือกลื่นๆนะคะ ถ้าเป็นเมือกลื่นๆเนี่ยใกล้จะเน่าแล้วนะ กดไปที่เนื้อนะคะ แล้วต้องคืนรูปมาเป็นแบบเดิม ไม่ใช่บุ๋มตามลงไปมือเรานะคะ อย่างนั้นมันไม่สดแล้วนะ โอเค นี่นะคะ วิธีการเลือกซื้อสำหรับเนื้อหมูและเนื้อวัวนะคะ ประเภทที่2นะคะ คือเนื้อเป็ดและเนื้อไก่นะคะ วิธีการเลือกก็คือต้องไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณใต้ลำคอของไก่นะคะ หรือเป็ดตรงช่วงลำตัวนะคะ ตรงนี้ถ้ามีกลิ่นสาบมากๆเด็กๆ อันนี้อาจจะใกล้เน่าแล้วนะคะ สีต้องสดไม่ซีด เนื้อแน่นเหมือนกันเลย ถ้าใช้นิ้วแตะเขาจะไม่เป็นรอยบุ๋มลงไปตามแรงมือของเรานะคะ ปลายปีกของเนื้อไก่และเนื้อของไก่และเป็ดเนี่ยจะต้องไม่มีสีคล้ำนะคะ เพราะถ้ามีสีคล้ำนี่คือใกล้จะเสียแล้วเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่มีจุดเลือดออกนะคะ อันนี้คืออาหารที่เราต้องควรจะซื้อ เนื้อเป็ดและเนื้อไก่แบบนี้นะคะ ถึงจะได้อาหารที่สดสะอาดค่ะ ต่อไปคือกุ้งสดนะคะ อาหารประเภทนี้ควรเลือกซื้อที่เปลือกแข็ง หัวไม่ขาดนะคะแปลว่าสดดีมากนะคะ หางและขาไม่เป็นสีชมพูหรือสีส้ม ถ้าเป็นสีชมพูหรือสีส้มแสดงว่าเขาใกล้จะเน่าแล้วนะคะ หรือเน่าแล้วด้วยซ้ำดังนั้นไม่ควรจะเลือกมานะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า ไม่ควรซื้อกุ้งที่เขาปอกเปลือกให้เราแล้วนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเขาอาจจะเอาเนื้อกุ้งที่ไม่สดมาปอกเพื่อให้ขายได้ ดังนั้นเราไม่ควรเลือกเนาะ เลือก ที่มันเป็นตัวดีกว่าแล้วเอามาปอกเองนะคะ จะได้เนื้อสัตว์ที่สดสะอาดมากกว่า สำหรับการเลือกปลาสดนะคะ ต้องมีเหงือกสีแดงสด เด็กๆเคยไปเลือกปลากันไหมต้อง เปิดเหงือกดูนะคะ ถ้าเหงือกสีแดงสดแสดงว่าสดดีนะคะ ลูกตายังคงใสอยู่ เกล็ดไม่หลุดนะคะ เนื้อไม่เละ อันนี้คือปลาสด กดแล้วไม่เป็นรอยบุ๋มลงไปเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ กินข้าวกับกลิ่นเหม็นเน่าไม่เหมือนกันนะเด็กๆนะคะ ถ้ากินข้าวปกติไม่เป็นไร แต่ถ้าเริ่มเหม็นเริ่มแบบไม่ไหวเหมือนแบบเหม็นแบบไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันเป็นจะเน่าแล้วมันเสียแล้วนะคะ ต่อไปคือการเลือกซื้ออาหารประเภทผักนะคะสำหรับผักเนี่ยเด็กๆควรจะเลือกผักที่สดสะอาดปลอดสารพิษเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ พยายามเลือกผักอันนี้สำหรับเราอาจจะไม่ได้เลือกกินผักอินทรีย์หรือผักปลอดสารพิษซะทีเดียวเพราะราคามันค่อนข้างสูงใช่ไหมคะแต่เราสามารถเลือกผักที่มีรอยหนอนเจาะบ้าง มีรอยแมลงบ้าง เพราะว่าผักเหล่านี้เนี่ยถ้าแมลงกินได้คนก็กินได้นะคะแสดงว่ามีสารฆ่าแมลงในปริมาณที่น้อยหรืออาจจะไม่มีเลยนะคะ เด็กๆก็เลือกแบบนี้จะได้รับประทานผักสดที่ปลอดสารพิษนะคะ สารพิษน้อยเนาะแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดเพื่อทำอาหารต่อไปนะคะ อีกอันนึงที่อยากให้เด็กๆเลือกเป็นก็คือผลไม้นะคะ ผลไม้เนี่ยเราควรเลือกที่สดสะอาดปลอดสารพิษก็จะดีมากเช่นเดียวกันกับผักเลยนะคะ แล้วก็เลือกผลไม้ที่ไม่เหี่ยวนะคะ ถ้ามันเริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะใกล้ที่จะเสียแล้ว ใกล้จะเน่าแล้วไม่ควรเอามารับประทานนะคะ แม้ว่าจะราคาถูกก็ตาม เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ และควรเลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาล เพราะจะทำให้ได้ผลไม้ที่สด รสชาติดี มีคุณภาพหาซื้อได้ง่าย แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอโทษค่ะ มีอะไรลูก ครูกำลังอัดคลิปอยู่ หนูนั่งรอแป๊บนึงนะคะกำลังอัดคลิปสอนพี่เขาอยู่ลูกนะคะ รอแป๊บนึง และสำหรับการเลือกซื้ออาหารอีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออาหารแห้งและอาหารกระป๋องนะคะ ก็มีวิธีการเลือกซื้อที่เด็กๆควรจะทราบไว้เพื่อจะได้เลือกได้อย่างถูกต้องนะคะ อาหารแห้งนะคะ ก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการอบหรือตากแห้งเพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยระเหยไปให้มากที่สุดนะคะ หรือกำจัดออกไปทั้งหมดเลย เพื่อให้สามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะ ถ้าผักผลไม้ที่มีน้ำเยอะเนี่ยเขาจะเน่าเสียง่ายค่ะ พอเราเอามาอบแห้งก็เลยทำให้อยู่ได้นานขึ้นนะคะ เก็บได้นานมากยิ่งขึ้น เนื้อสัตว์ต่างๆ ก็เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงถั่วพริกนะคะ เครื่องเทศต่างๆ พวกนี้ถ้าเอามาอบแห้งหรือตากแห้งก็จะเก็บได้นานขึ้นนะคะ การเลือกซื้ออาหารประเภทอาหารแห้งนะคะ ควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ผลิตใหม่ๆนะคะ สะอาดไม่อับชื้น ไม่มีจุดด่างดำไม่ใส่สีลงไปนะคะ แล้วก็ไม่มีเชื้อรา ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ โอเคนะ วิธีการเลือกซื้ออาหารประเภทอาหารแห้งนะคะ และอาหารประเภทกระป๋องนะคะ อันนี้ก็หลายคนอาจจะเคยรับประทานเนาะสะอาดปลอดภัยนะคะ ส่วนใหญ่จะสะอาดปลอดภัย แต่เราก็ต้องมีวิธีการเลือกที่จะ รับประทานได้อย่างดีเนาะนะคะ เพราะว่าอาหารประเภทนี้แม้จะอยู่ได้นานก็ตาม แต่ว่ามีวันหมดอายุเช่นเดียวกัน แล้วก็บางทีมันยังไม่หมดอายุ แต่สภาพกระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เหมาะสมที่จะนำมารับประทานแล้ว เพราะว่าอาจจะมีอากาศเข้าไป อาจจะบุบอาจจะมีสนิมขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ควรเอามารับประทาน อาหารกระป๋องเนี่ยสะดวกสบาย คนในปัจจุบันรับประทานกันเยอะนะคะ เด็กๆควรจะรู้ไว้ว่ามันเป็นวิธีการถนอมอาหารประเภทหนึ่ง เป็นการใช้ความร้อนนะคะ แล้วก็บรรจุลงในกระป๋องที่ปิดผลึกสนิทนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อทำให้สามารถเก็บไว้ได้นาน เก็บไว้ได้นานถึง 6 เดือนถึง 3 ปีเลยทีเดียวนะคะ ที่อุณหภูมิห้องปกติเลยวางไว้ในห้องธรรมดาทั่วไปได้เลย โดยไม่ต้องแช่เย็นนะคะอันนี้เก็บไว้ได้นานมากเลย เป็นวิธีถนอมอาหารที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ แต่เราก็ควรต้องเลือกซื้อให้ถูกต้องเนาะ การเลือกซื้ออาหารประเภทกระป๋องนะคะ อย่างแรกเลยกระป๋องต้องไม่บุบไม่โป่งนูนนะคะ ถ้ามันโป่งนูนมันบุบนะคะ และเป็นสนิมเราไม่ควรซื้อมาเด็ดขาดนะคะ เราควรอ่านฉลากก่อนซื้อด้วยว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ มีวันหมดอายุวันไหนยังไงบ้าง วิธีการเก็บรักษาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เลือกซื้ออาหารกระป๋องเนี่ยเด็กๆควรจะดูวันผลิตและวันหมดอายุด้วยนะ ขอย้ำอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเราเปิดออกมายังไม่หมดอายุก็ตาม แต่ว่ามีฟองนะคะ สีกลิ่นในอาหารกระป๋องนั้นมันไม่ดี มันดูไม่น่าจะรับประทานนะคะ หรือมีกลิ่นแปลกๆอย่างเงี้ยเด็กๆไม่ควรจะรับประทานเลยนะคะ ควรทิ้งไปเนาะเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะท้องเสียได้เลยนะ หรืออาจจะเป็นอาหารเป็นพิษได้เลยนะคะ และสำหรับผลิตภัณฑ์สุขภาพยังจำกันได้อยู่ไหมคะก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้ในการอุปโภคบริโภคเพื่อสุขภาพและอนามัยของเรานะคะ มีเครื่องสำอาง มีอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ของที่เราใช้แบบสระผมแปรงสีฟันแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้นะคะ พวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพหมดเลย สบู่อะไรอย่างนี้เนาะนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในบ้าน วิตามิน ยาอย่างนี้นะคะ แต่ยาเนี่ยควรจะมีวิธีการเลือกซื้อ ซึ่งครูจะสอนอีกทีนึงนะคะ วิธีการใช้อีกทีนึงเนาะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลย เนาะ วิธีการเลือกซื้อสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ เด็กๆควรอ่านฉลากทุกครั้ง เพราะอ่านแล้วเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ ฉลากบอกให้ใช้ยังไง ให้บริโภคแบบไหน เราต้องใช้อย่างระมัดระวัง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจอาจจะถามผู้รู้นะคะ เช่นเภสัชกรสำหรับวิตามินนะคะ เครื่องสำอางเนี่ยถาม พนักงานขายได้นะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ ถ้าเราไม่รู้ไม่มีความรู้จริง ๆ อาจจะต้องสอบถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือสอบถามผู้รู้คนอื่น ๆ ที่เราคิดว่าเขาน่าจะช่วยเราได้เนาะหรือเราจะตรวจสอบด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ด้วยการแบบเราอาจจะลองใช้ก่อนเนาะแล้วถ้ามีอาการแพ้ก็ให้หยุดใช้แล้วรีบไปพบแพทย์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา อ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมเกมในชั้นเรียนนะคะ วันนี้ครูขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เรียนย้อนหลังนะคะสำหรับคนที่เรียนย้อนหลังครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้สนุกสนานแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเหมือนเพื่อนๆนะคะ วันนี้ครูจะให้เล่นเกมเครื่องบินนะคะ การเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ เด็กๆก็ ถ้าเล่นในคอมพิวเตอร์ก็ใช้คีย์บอร์ดนะคะ เมาส์ ชี้ขึ้นเมาส์ก็ได้เนาะหรือลูกศรนะคะ ชี้ขึ้นบนซ้ายขวานะคะ ถ้าในโทรศัพท์มือถือง่ายเลย ปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวานะคะ ไปคำตอบที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นข้อ1นะคะ เดี๋ยวครูจะขอสาธิตให้ดูนะคะ การเลือกซื้อปลานะคะ ก็จะมีทั้งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องนะคะ เนื้อเละอย่างเงี้ยเราไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวเนาะไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าอย่างเงี้ยเกล็ดลูกตาใสเกล็ดไม่หลุดอย่างนี้นะคะ อันนี้ถูกเนาะกดแล้วบุ๋มตามรอย อันนี้ไม่ได้นะคะ มีเหงือกสีแดงสดอย่างนี้เนาะเลือกคำตอบที่ถูกทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ ไป ข้อต่อไปเลยนะ ผลไม้ที่เหี่ยวๆอย่าไปยุ่งนะ เลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเงี้ยนะคะ ผลไม้ราคาแพงอย่าไปเลือกนะ เลือกที่ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ถ้าเล่นเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอส่งครูนะคะ หน้าสุดท้ายของเกมเหมือนเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกคน ตั้งใจเล่นเกมแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับคนที่เรียนออนไลน์ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย